อยู่กันใน Skill Legends Royale นะครับ กับ แป๊บนึงผมตัดสินใจก่อน ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมจะแตก ผมสามารถไป hard mode ได้ แต่มันจะ hard ไป งั้นผมเอาไม่กว่าแล้วกัน play safe ดีนะครับ ทำให้เรารวยนะ ผม record อยาก record แล้ว นะครับ อยู่กับ พี่เบอร์เซิร์กเกอร์นะครับ ปัญหาของพี่เบอร์เซิร์กเกอร์เดียวคืออย่างเดียวเลยคือ อยู่ไม่ถึง late game แล้วตายก่อนนะ ก็3 skill นี้ไม่ดีนะ ผมว่าผมจะไม่ซื้อนะ ผมอยากจะดูว่า กล้ามเนื้อของพี่มันแน่นแค่ไหน แล้วก็ไปส่องชาวบ้านด้วยนะ เป็นนิสัยที่ดีนะครับการส่องชาวบ้าน ก็เก็บดอกเบี้ยกันเยอะนะครับ มีลุงหนวด โอ้โหโหเวนอมดากเนียนะครับ ได้ borrow contract มา ไม่มีใครเอาพี่แกลงนะครับ ก็ซัดกัน แต่เขามี HP Steel ก็เสียเปรียบนะครับ น่าจะแพ้นะครับ เพราะว่าเขาซื้อ skill เราไม่ได้ซื้อนะ เอามาใช้คู่กับ หมวกไวกิ้ง หมวกไวกิ้งนี่ต้องเอามา combo กับ Charge Energy มั้ง ถึงจะคุ้มนะครับ ที่แบบว่า สุ่มเพิ่ม EXP ทุกตานะ ไป refresh ผมไม่กลัวพิษอะไรทั้งนั้น ตอนนี้เราต้องเล่นสาย HP แล้วก็คริใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมจะเอาสาย HP มันไม่เก่งนะครับ ช่วงต้นเกม ผมจะเอาในกาไซมาแบกก่อนนะครับทำให้เรา damage แรงขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็ต้องโฟกัสไปที่สายคริเป็นหลักก่อนนะครับ แล้วก็พี่ ตอนนี้คนที่ ตึงๆ น่าจะเป็นนี่ครับสปริตพีนะครับ เขาเลือกสาย HP เพราะเขาคิดว่าจะเล่น HP นะครับ จริงแล้วผมจะไปโฟกัสสายคริก่อนนะ เพราะ HP ต้นเกมมันไม่ไหวนะ ใครไหวไปก่อนเลยนะ โดนพิษแตกรัวๆนะครับ ก็เหนื่อยหน่อยนะจ๊ะ ผมนี่แหละเหนื่อยหน่อยนะจ๊ะ <sighs> ไปกันที่ คริ HP แล้วกัน เพราะว่ามันคุ้มสุดเนาะ เราได้สองสายได้ลิ้นพันกันทั้งสองสายที่เราเล่นเลย แล้วก็ผมจะ refresh ดู เอาคริมาเพิ่มคริอัตราคริ อันนี้คริพิษเอามา แล้วก็เพิ่ม damage โจมตีปกติ ทำให้การคริของเรานั้นมันแรงขึ้นนะ การตีปกติมันก็ส่งเสริมการสายโจมตีปกติกับสายครินะ หรือว่าผมจะไป สายตีดีวะ สายตีปะ ลองไหม เพราะว่าสายตัวเนี้ย มันเก่งท้ายเกมนะมันช้าไปผมใจร้อนนะดิ ผมว่าผมไป ลองสายดาบไหมล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะคอนเทนต์เกินนะ โอ้ควรเล่นปกติก่อนหรือเปล่า โดนไม่ต้องมันตะโกเดียตบนะครับ ฮันนี่ฮันเตอร์ โอ้โหแจ่มแจ่มว้าวนะผมเป็น เวนอมตะโกเดียตัวนี้ผมยิ้มกุ้มกลิ่มแล้วนะถ้าได้อย่างงี้ต้นเกม ไหวชิล ulti จะแรงขึ้นตาม max HP นะครับ ตัวนี้มันก็เลยต้องเล่นสาย HP นะ แต่ผมจะโฟกัสที่ cri ไปก่อน แล้วก็อันนี้เพิ่ม คือถ้าเราจะใช้คุ้มเราต้องไปซื้อ dodge ให้หลากหลายนะซึ่งผมเคยลองแล้วมันยากนะชีวิต แล้วก็เดี๋ยวเอา Healing Cri มาแบกครับ น่าจะเป็น skill regen ที่ดีสุดของตัวนี้ตอนนี้ละ มีแค่นี้แหละ แล้วก็ cri มา cri เพิ่มสปิริต แล้วก็ HP Steal ขโมยกันไปขโมยกันมา ต้นเกมมันไม่ค่อยได้ช่วยเยอะนะ แต่ว่ามันก็ดีสำหรับเราเพราะว่าเราจะได้เลือดเยอะขึ้นแล้วก็ ulti แรงขึ้นนะ ก็เล่นพี่แกก็จะง่วงๆหน่อยนะครับ มันไม่มีอะไรทำนะ เอาผมเปิดแกลเลอรี่เล่นแล้วกัน ไปดูแกลเลอรี่ ผมว่าผมน่าจะแพ้นะ เพราะว่าพิษเขาแรงมาก แพ้จริงด้วย ตามนั้นนะ ดูแกลเลอรี่หน่อยครับ ผมไปดู skill สาย HP ที่น่าสนใจ ผมคิดว่า เมื่อกี้เราเอาไม้กวาดมาใช่ไหม เราจะเล่นเก็บดอกเบี้ย ดังนั้นเราไม่ต้องรีบโถมก็ได้นะ ถ้าชนะ อันนี้ของดีครับ ของ meta นะ สมุดฟ้าทำให้เราขึ้น4ดาวไวนะ ถ้าสมมติเล่นสาย cri ก็จะขึ้น4ดาวไว ผมเอา HP Steal มา ลองเล่นตรงสายดูก่อนแล้วกัน ก่อนจะไปลองท่าแปลกประหลาดนะครับ cri ถ้า cri แล้ว damage จะเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็เอาสาย cri มา อันนี้ถ้าเราเจอสาย dodge แล้วเราแพ้ dodge หนักๆ ไอ้นี่มันจะทำให้เรา เล่นยากขึ้นนะครับ มันจะไปช่วยให้เขา dodge ง่ายขึ้น เพราะว่ามันเป็น damage กายภาพนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีตัว dodge จริงจังผมเอามาเลย แล้วก็ Healing Attack ผมไม่แน่ใจว่าดีเปล่า ผมเอา HP Frenzy มา ก็คือถ้าเราจะเล่นให้คุ้มเนี่ย ผมอาจจะต้อง หยิบดาบหลายๆสาย หยิบ dodge หลายๆ หยิบดาบหลายๆอันนะครับ ให้ skill ใน branch เนี่ยมันครบๆนะครับ ของทั้งสายดาบแล้วก็สาย dodge ซึ่ง ไว้ว่ากัน late game นะต้นเกมผมจะข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมเคยลองเล่นแล้วมันเล่นยากนะครับ ตัวมันไม่เก่งสักทีหนึ่งนะมันช้านะครับ อาจจะต้องไปโฟกัสที่สาย cri ก่อน แล้วก็เอาที่มันเพิ่ม HP เร็วๆมาเลย ลองดู ตัวที่ผม ก็พูดไม่ได้เพราะผมไม่เคยเล่นมัน success นะ เคยมากสุดก็แค่อันดับ1นะไอ้อันดับ2ไม่เคยเล่นมันแบบว่า ไหวแบบจริงๆจังๆนะ ของเรามันเป็น Physical Damage นะครับ ตัว Magic Crit ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ว่าเราซื้อมาเพราะอยากขึ้นดาวไวๆ เรา combo กับสมุดฟ้านะ แล้วก็เอาเมื่อเลือดลดจะ heal นะ heal ตาม Max HP ผมเอา crit เลือดมา อาจจะงงๆหน่อยนะ เพราะตัวนี้ผมก็งงๆเหมือนกัน คนที่บ้านก็จะงงๆตามนะ มีคนดูขอมาผมจัดให้นะ ส่วนเล่นรอดเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นตัว late game ครับ สมบัติชิ้นที่3อาจจะต้องเป็นสมบัติเพิ่มเลือดนะ หรือว่าทำให้รับ damage น้อยลง เพราะมัน late จัด มันจะอยู่ไม่ถึงอะดิ ผมพยายามเล่นสาย crit เพื่อแบกต้นเกมแล้วผมไม่แน่ใจว่าสำเร็จไหมนะ เรามาดูกัน ผมอยากได้ Natural Heal ไม่โผล่มาเลยนะ ชนะเสย ชนะเสย ก็น่าจะเป็นแนวทางนี้แหละ ถ้าเราเล่น HP ก่อนมันก็ไม่ไหวนะ ผมคิดว่า อันนี้ผมยังไม่ซื้อนะ ผมจะโฟกัสไปที่สาย crit นะครับ แล้วก็ดีสุดน่าจะเป็น HP crit กับ War Time Rampage นะครับ แต่ว่าเรายืนนานผมคิดว่า HP crit อาจจะคุ้มกว่า แต่ตอนเนี้ย crit เราน้อยเกินนะ ผมเอา War Time Rampage มาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาในกาไซมาทำให้ damage เราเยอะขึ้นช่วงต้นเกมนะ แล้วก็เอา crit ไป เดี๋ยวรอซื้อ Natural Heal ผมซื้อเลยแล้วกัน ผมว่ามันช่วยเราได้เยอะนะ ยอมเสียดอกเบี้ย10 บาทเพื่อสิ่งนี้ผมยอมนะ มันคุ้มค่านะ แล้วก็มาเจอกับตัว meta นะครับ ก็มันยังไม่น่ากลัวจนกว่ามันจะได้สิ่งนี้นะ ได้ Magic Crit ก็รอมันได้ก่อนแล้วค่อยไปกลัวมันนะ ตอนนี้ยังไม่กลัวนะ ก็โอ้โห ก็ยังกลัว น่ากลัวอยู่ดี แล้ว ulti มันสวิตมันแตกมันพุ่งใส่หน้าด้วย เมมเลย ผมนี่เมมเลย damage เราขาดนะ ถ้าอยากจะชนะเขาตอนนี้เราต้อง damage เยอะกว่านี้นะ ผมอะคิดอยู่ว่ามันจะไปสายดาบ แต่ว่าถ้าไปสายดาบอะ ตัวนี้มันก็ไม่ได้โชว์ศักยภาพนะ มันจะไปการพลิกแพลงนะผมอาจจะเล่นอยากจะเล่นธรรมดาธรรมดาก่อนนะยังไม่อยากไปท่ายากนะ เอาดาบ HP หรือดาบ crit ผมต้องไปดาบ crit ก่อนเนี่ย ผมอยากจะขึ้น crit เยอะๆก่อนนะครับ สายเราต้องซื้อพิษ antidote ไปด้วยครับ เพราะว่าตานี้พิษหนักแบบ แล้วก็ HP นี่ผมจำใจซื้อเพราะว่าผมจะขึ้น1ดาวนะ เพราะมันได้เลือดเพิ่มอีก100จากการ level up ด้วย แล้วก็ Spirit Contract หน้าซื้อมาแบกต้นเกมนะ เพราะว่ามันให้เหมือนได้เลือดเพิ่ม150ครับ ทำให้เรายืนได้นานขึ้นอีกนิดนึงนะ แล้วตัวนี้ยิ่งยืนนานมันยิ่งได้ติดรัวๆมันเก่งนะ แล้วก็มาดูกันว่าสาย HP กับสาย crit อะไรแรงกว่ากันมาดูกัน เนี่ยก็วัดกันตรงๆนะครับ ว่าตัว Berserker สาย crit กับสาย HP ใครเก่งกว่ากันนะ ก็ชัดเจนนะ สาย cri เก่งกว่าครับ รู้เรื่องรู้เรื่อง แบบนี้เฟี้ยวจัดแบบนี้เฟี้ยวจัด เป็นการ test phobia หรือเปล่า ว่าเราสั่นกลัวไหมแต่ว่า โอเคผมไม่แวะแล้วกันมัน เลือดเราเยอะอยู่ผมเอานี่ครับในกาซายแบกต้นเกมครับมันช่วยทำ damage ได้เยอะมากนะครับติดไปอันเดียวเนี่ย แล้วก็จะ refresh เลยอันนี้ใส่ HP ยังก่อน แล้วก็ซื้อ HP cri ครับใช้คุ้มๆนี่ครับเราได้มา6 XP จากสมุดเล่มนี้นะครับคุ้มมากๆนะครับ ก็ ลองไปใช้กันได้ ผมอะถ้าซื้อไปปุ๊บผมจะได้6 EP ซึ่งมันน่าซื้อมากเลยนะครับผมแบบเม้มอยู่ หักห้ามใจอยู่นะครับ ไม่ใช่ได้6 XP ได้4 XP จาก การซื้อ skill เดียว เม้มอยู่นะเม้มอยู่ ก็จะได้ตรงสายดูก่อน ยังไม่ไปท่ายากถ้าไปท่ายากผมจะเล่นสายโจมตีปกติ แล้วก็มาดูกันว่าเก่งหรือเปล่า ส่วน ลุงพิษ late game ไม่ค่อยไหวนะครับเล่นสายพิษ pure สุดท้ายผมก็จะขึ้น4ดาวนั้นผมไม่รีบซื้อนะผมมันไม่ใช่ skill core เราอะไอตัว skill mystic ผมอยากได้ของที่เพิ่มเลือดนะมี2ชิ้นนี้ ผมว่าชิ้นนี้เพิ่มเยอะกว่าผมเอา ขวดไปนะครับ เอามายื้อเรานะทำให้เราอยู่ได้ถึง late game นะไม่งั้นเราจะไม่ไหวนะ แตกก่อน ต่อให้ย้ายไปสาย cri แล้วก็แตกได้ครับ ไป War Time Rampage นะให้มันขึ้น4ดาวไวๆ แล้วก็HP share ที่ผมอยากได้ผมว่ามันคุ้มอะ แต่ว่า กั้นใจก่อนไปสาย cri ก่อน อยากได้อีกอะแต่กั้นใจ ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวอันนี้จำเป็นต้องซื้อนะเพราะว่า เราขาด regen หนักๆเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะรีบขึ้น4ดาวนะ skill สาย cri ก็โอเคแล้ว ผมว่าผมอาจจะไม่ซื้อ cri share แล้ว ส่วน cri พิษผมไม่แน่ใจว่าผมต้องซื้อหรือเปล่าตัวนี้ผม ไม่ชัวร์นะเพราะมันไม่เป็น meta แล้วคนไม่ค่อยเล่นครับไปเล่น Mad X Man ดีกว่า ก็เลยแบบว่า ไม่รู้ว่าจะยังไงกับมันดีผมยังลังเลอยู่นะว่าอันไหนเก่งกว่าอันไหนปึ๊บ ข้อดีอีกอย่างของตัวนี้ก็คือ ulti มันพุ่งไปไวมากนะ พุ่งใส่หน้านะเวลา ulti สวนกันไอตัวนี้ชนะนะ แล้วทำไมเขา อ๋อเขาซื้อสมุดเขาสมุดมาแต่ว่า <laughs> skill แรงไม่ออกนะ ไม่เป็นไรนะเพื่อน เสียใจด้วย ผมจะโฟกัสไปที่ cri ก่อนแล้วก็เอามาเพื่อจะขึ้น อุ้ยอันเดียวอีกอันเดียว อีกอันเดียวอันไหนคุ้มสุด เอาดาบแล้วกันเพราะว่า damage หลักเราก็เป็นดาบอยู่ดีนะ damage หลักเราก็เป็นการโจมตีปกติอยู่ดีแล้วก็ผมจะซื้อ HP boost ตาหน้า เก็บดอกเบี้ยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสาย HP กัน สาย HP เสร็จผมอาจจะไป สายโจมตีปกตินะครับ ไม่ก็สาย heal นะ เพราะว่าสายโจมตีปกติกับสาย cri มัน combo กันนะ อาจจะไปที่ โจมตีปกติแล้วก็ HP ประมาณนี้ แผนเรา ว่าไงพี่บ่าว พี่บ่าวมีของยัง พี่บ่าวไปเล่นสาย วูนนะ combo กับสายพิษ ใช้เอเลทันเดอร์ โอเค พี่บ่าว พี่บ่าวพยายามจะ combo นะ combo คอมจอย โอ้ยเราได้เลือดเพิ่มนะครับจากคนถูกคัดออกนะไอตัวนี้มันไม่น่าแพ้นะจริงๆมันเป็นตัวต้นเกมที่เก่งมากนะ เอา HP boost มา แล้วก็สาย cri ผมพอแล้วผม happy ละผม refresh สาย cri มัน5ดาวพอดีมันต้องเอาปะ มันต้องเอามัน5ดาวพอดีมันเก่งขึ้นเยอะนะครับพอกดอันนี้กดไปปุ๊บแล้วเรา จะ ขึ้น2ดาวไวกดเลยขาดอีก2อันกดอีกหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ผมจะซื้อดาบนะครับ ดาบ cri ซื้อเลยปะซื้อแล้วมันการันตีเราชนะเราเก่งอะ โม้ไว้ก่อนนะว่าการันตีนะ แล้วอันนี้ด้วยซื้อแล้วมันเก่งนะซื้อปุ๊บแล้วมันขึ้นอีก1ดาวเนี่ยครับมันก็เป็นซะแบบนี้ <laughs> ผมอยากได้ P Battle Wound ด้วยครับ ทำให้ damage เราแรงขึ้นนะ combo กับ wound มัน combo กับ cri นะครับ มันจะแรงกับปีศาจ เรียบร้อยนะ ก็ ตอนนี้โชคดีที่ไม่มีใครแย่งเราเล่นสาย cri มันก็เลยง่ายนะแล้วก็ได้สมุดโกงมาด้วย Pre Battle Wound เห็นจะเห็นว่าคนซื้อเยอะนะผมของมาดีนะเอาสาย วอทามเฟซี่อ้าวลืมเก็บดอกเบี้ยอีกแล้ว ก็เป็นซะแบบนี้ผมรอซื้อ Time Curse ตอนนี้ผมติดแวะแล้วนะติดแวะสาย wound แล้วนะเพราะว่า wound มันเย้ายวนนะมันเพิ่ม damage เราสูงมากนะครับทำให้ใช้กับ cri แล้วคุ้มนะ ผมขอดู เวนอมดากเนียนตัวนี้ผมโอ้ไปสาย dodge ว่ะย้ายว่ะ เขาโยกนะเราอาจจะต้องซื้อพิษติดไปเยอะนะครับเนี่ย ของแก้ dodge ผมไม่ซื้อแล้วเสียเวลา ผมไม่แน่ใจว่ามัน dodge ติเราได้เปล่า อันนี้แบนสายแบนสาย โอเค ผมขอเช็ค ulti ตัวเองก่อนนะ เป็น physical damage หลบได้ดิอย่างเงี้ยนะ ถือว่าทำไม Mad X Man เก่งกว่ามันเป็น Holy Damage Holy Damage หลบไม่ได้นะ Mad X Man ไอ้นี่มันเป็น Berserker นะ ulti หลบได้ดิ เศร้าเลยนะครับบอกว่าปากปา ulti ไปแล้ว <laughs> หลบ ulti ได้ผมซึมเลยนะ เดี๋ยวรอ ผมคิดว่าเราน่าจะจบกันเกมกันเวลผมว่าซื้อ P Battle Wound น่าจะคุ้มนะครับ ผมจัดเลยแล้วกันผมอยากเก่ง เดี๋ยวรอซื้อคลิคิวนะ ผมจัดเลยแล้วกัน เดี๋ยว อยากโถมนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่คนอื่นเริ่มเก่งแล้วนะครับ กลัวแพ้กลัวแพ้ไม่มีอะไร แต่เล่นเล่น clean clean อาจจะต้องเก็บดอกเบี้ย แต่ว่ามันแพ้แล้วมันเสีย win streak นะ ผมอยากได้ win streak ด้วย เกมนี้ win streak เก็บได้สูงสุด 3 ครั้งนะ ครั้งหนึ่งก็ได้เพิ่ม 10 บาท 10 บาท 10 บาท ดูตรงนี้นะขวาบน น่าจะชนะเขานะครับ แต่ว่า late game เขาก็น่ากลัวอยู่ เพราะเขาใส่ HP ตรงๆนะ เรียบร้อยนะครับ วูนแบกๆจัดๆที่ damage โจมตีปกติมันเยอะเพราะว่าวูนด้วยนะครับ วูนกับ cri ช่วยกันเสริมกันนะครับ แล้วก็ cri heal จำเป็นนะครับเดี๋ยวเราจะขาด heal ขาด heal นะ แต่ว่าตัว cri มันก็จำเป็นอ่ะ ผมกัดฟันไป cri ก่อนนะ ulti เราจะได้แรงขึ้นด้วยนะ ulti ติด cri ได้ครับ แล้วก็ใส่ HP เอามาเพิ่มขึ้น2ดาว แล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อของที่ดีสุดของสาย HP นะครับ ตัว HP ไอตัวเบ่งกล้าม ซื้อเลยไหม ซื้อเลย เอาชัวร์นะครับ เรารอซื้อ HP Fancy ต่อ แต่ถ้าเราอยาก damage เยอะๆ เดี๋ยวไปซื้อ Attack Boost ดีกว่านะครับ การโจมตีปกติมันจะแรงขึ้น แล้วมันติด cri มันติด wound มันจะโคตรแรงนะครับ ตีปกติเนี่ย ulti เลยเพื่อน อย่างไม่ทัน ulti ตายก่อน ซัดกันคนละหมัดสองหมัดนะครับ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้เหมือนกัน ผม <laughs> อึ้งเหมือนกัน เคยสบประมาทไว้นะครับ แล้วก็ จัดไปพี่ชาย refresh อย่างที่เราคุยกันไว้ถ้าเจอตัวดอทหนักๆเดี๋ยวเราจะเอาในกาสายไปอัดหน้ามันนะครับ แล้วก็เราอาจจะต้องซื้อ Healing Disruption ติดไว้นะครับ มา late game ละ ซื้อแล้วมันคุ้มนะครับ ซื้อไปเลย อ้าวแล้ว ดังหมดดังหมด อยากได้ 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 ของดีครับ ของดี ก็เป็น skill mystic ของสาย HP นะทำให้เลือดเด้งขึ้นมา 20% ตอนที่เราตายนะครับ เหมือนมีชีวิตที่2เลย แต่ว่าไอ้เลือดเด้ง 20% ผมไม่แน่ใจมันโดน Healing Disruption ได้ไหมนะ คือมันไม่ได้เด้งขึ้นมาปุ๊บ มันจะค่อยๆทยอยเด้งนะ ผมเคยแบบว่าตบตายก่อนที่เลือดจะเด้งขึ้นมา แบบว่ามันปุ๊บ มันเลือดเสือสูดปุ๊บ มันโดนอีก damage หนึ่งปุ๊บ มันตายเลยอ่ะ <laughs> ไม่ตลกนิดนึงนะ ผมซื้อในกาซายไปเลย damage พิษก็ยังดีอยู่ในตอนนี้สำหรับเรานะ เพราะว่า damage เราจำกัดจัดๆนะครับ แล้วก็มี2 choice นะ มีไอ้นี่กับไอ้นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไหนมันเยอะกว่า ลืมดูด้วย ผมถือตังค์แล้วก็เอาเมาส์ชี้ดูแล้วกันว่าอันไหนแบกกว่ากันนะ ระหว่างHP Healing กับ Crit Heal นะ อยากรู้ว่าอะไรแบกกว่ากัน แต่ไอเนี่ยผมว่า Wartime และ Wartime Frenzy เนี่ยน่าจะแบกผมมากนะเพราะว่า damage การโจมตีกายภาพเราเยอะจัดเลย มันติด cri ติด wound สบายเลย combo คำจอย ผมมาดู heal นะครับ cri แบกจริงๆด้วยวะ เอาตายก่อนปะ มีชีวิตที่2นะแปลว่าเมื่อกี้ถ้าเราไม่มี skill Mystic คือเราแพ้นะครับ ก็ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ cri มาครับ cri มีประโยชน์กว่าเท่าที่ลองดูเมื่อกี้ ผมเอา HP Poison มาเพราะผมอยากขึ้น 4 ดาวไวๆนะ แล้วก็ HP Steal late game ได้เยอะนะ ได้เยอะกว่า HP Boost นะ late game มันเพิ่มเยอะนะ ผมจะจัดไปเลยผมอยากโถมให้จบนะ Refresh ทีหนึ่ง Medical Explosion รู้สึกว่าใช้ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ผมจะข้ามไปก่อนนะครับ เอา Healing Disruption ดีกว่านะครับทำให้เขา heal ช้า แล้วก็สาย cri HP cri มันคุ้มไหมวะ อันนี้ผมยังลังเลอยู่นะครับ น่าจะคุ้มแหละมี Wartime Rampage ลองดูครับ อาจจะแรงขึ้นนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าชัวร์ว่าแรงขึ้นเปล่า แต่ว่าเจอไอ้เนี่ยคุ้มแหละ เจอไก่เลือด3,800นะคุ้มแหละครับ มี skill เลือดชีวิตที่2ทั้ง2คนนะ แต่ damage ผมสูงกว่านะแล้วก็ชนะไป แค่นั้นเอง ไอ้หนุ่มลาก่อนพี่บ่าว แล้วก็เดี๋ยวผมเอา Vanguard Attack มานะครับ เหตุผลเพราะว่าเราจะได้ขึ้น2ดาวไวๆแล้วก็ ถ้าอยากจะคิเถื่อนขึ้นเอา Wartime Frenzy ไปอีกครับ กดปื้มแล้ว Wartime Frenzy มัน combo กับขวานด้วย จัดไปพี่บ่าว ผม HP Share มันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ป่ะ แต่เอาไปเถอะ ตรงสายนะครับ เดี๋ยวรอซื้อเบ่งกล้ามนะ จะได้ขึ้น4ดาวไวๆ4ดาวไวๆจะได้ ความสามารถจากปราณนะครับทำให้เลือดเพิ่มขึ้นอีกนะเป็น 36% คนนี้เขาน่าจะขึ้น4ดาวแล้วสาย HP ยังวะ แต่เลือดเยอะจัดเลยนะ โอเค เล่นโถมนะผมไม่กักนะ ผมอยากชนะ ตาย อาจจะต้องซื้อ Poison Antidote ติดไว้บ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ Life Steal ก็โอเค ผม happy ถ้าได้มา HP Strike เอามา อีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราซื้อ Poison Antidote เราน่าจะซัดกับเขาได้อีกหลายตาอยู่ เพราะว่าเรามีขวดเขียวด้วยแล้วก็ เลือดเยอะครับตอนนี้ มันฮิวเลือดให้เรา17หน่วยแล้ว ชิ้นเดียวโคตรคุ้มเลย ผมเล่น late game ไม่เก่งนะปกติชอบจบเกมไวนะแต่ว่าก็จะพยายามเล่นนะ เดี๋ยวก็จะ combo สายเอาขึ้น HP 4ดาวแล้วก็เดี๋ยวไป wound กับ Attack นะครับ มาเจอเวนอมดาโกเนีย late game มันไม่เก่งนะผมไม่กังวลเลยนะ เขาโยกไปสายนี่แล้ว โอ้โหผมว่า late game มันเนี่ยเมื่อกี้คือช็อตที่เราโดนนะที่แบบว่า พอเลือดเหลือศูนย์ปุ๊บเลือดเด้งขึ้นมาแต่ damage มันสูงสูงพอที่จะตบเราตายนะ คือช็อตที่ผมพูดถึง แล้วก็ damage เวท cri damage หลักเราเป็นกายภาพนะครับ ผมจะไม่ซื้อนะผมจะข้าม Poison ยางก้อน เพิ่ม HP เอาบูนมาไหมอ่ะถามเคิร์ดเอามา HP regen เพิ่มขึ้นตอนนี้มันน้อยไปแล้วอ่ะไม่ทันแล้วป่ะพี่ชาย เพราะผมน่าจะซื้อ HP ให้มันในนี่ไปเลยเนาะ ให้มัน4ดาวไปเลย เดี๋ยวรอซื้อ Poison Code นะครับใช้คุ้มอยู่เลือดเราเยอะนะครับ เจอพี่บ่าวอีกแล้วไม่ใช่พี่บ่าวนี่ป้าพีท ตายอีกแล้วเมม ปล่อยให้สองหน่อนี้มันตบกันตายแล้วเราเอาที่สองก็ได้เมื่อมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ แล้วก็ Poison Code ผมจะซื้อสาย HP ไปเลยนะ อีกอันหนึ่ง โอ้แล้ว มันมาดิก็ต้องซื้ออ่ะ คือผมอยากได้สาย HP มันขึ้น4ดาวนะครับเมื่อกี้แต่ว่า skill rare ของ skill mystic ของสาย base attack มานะครับจะเป็นต้องหยิบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอซื้อ Attack Boost แล้วก็หาเลือดให้ขึ้น4ดาวกัน ผมพูดคำว่า4ดาวไอ้สายเลือดนี่หลายรอบแล้วแม่งไม่เคยได้เลยอย่างที่บอกมันเป็นตัว นอก meta นะครับแต่ว่าผมอาจจะเล่นไม่ดีก็ได้เพราะว่าผมเล่นมันไม่เก่งนะตัวนี้ ใครที่เล่นเป็นก็มาแนะนำได้นะ แตก ป้าพิษแตกไปแล้วเหลือเวนอมดาโกเนียสายวูนนะดิพี่แก ผมว่า Attack Miss ก็น่าสนใจนะครับ แต่เราจะไปสุดในสายเรานะเอา Attack Boost มาอเดสเตอร์โอ้โห เพื่อนจะสู้ผมยังไงอะแล้วผมซื้อ Killing Disruption แล้วผม ขึ้น4ดาวเอ้า เกมเปลี่ยนไหมนี่เกมเปลี่ยนบ้างหรือเปล่าพี่ชายผมเอาให้ HP Boost ไปอีก แล้วตาสุดท้ายเจอกันเพื่อนเกมเปลี่ยนหรือเปล่า มาดิ พี่มีเอเลทันเดอร์คนเดียวเหรอครับผมก็มีครับเจอปะครับพี่เจอได้ครับ เจอได้ครับฮัฟฟู่คู่ฟับ มาเลยคุณฮันนี่ฮันเตอร์ ซัดกัน เนี่ยพี่ผ่าไปคนเดียวผมก็ผ่าเป็น แล้วผมแตกอยู่ดีวะ <laughs> ก็โดนลูกรักตบไม่เป็นไร happy ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็จัดให้แล้วตัว Berserker ก็ใครมีสายอื่นแนะนำก็ลองบอกได้ผมพยายามเล่นตรงสายนะ ไป cri แล้วก็ HP แต่ว่าบังเอิญว่าสายบุญมัน combo กับ cri ได้นะครับ แล้วก็สาย base attack มัน combo กับ cri ได้ผมก็เลยแวะนะครับ ก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่พลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ดีแล้ว <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ